หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะว่า
สวัสดีขออนุญาตกล่าวสวัสดีนะครับคุณแม่ครับ
ขบวนแห่พระพุทธอังคีรส
สวัสดีค่ะ
รูปหล่อหลวงปู่ทิม
พี่น้องชาว
รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองทุกท่าน
ขึ้นแท่นประดิษฐาน
นะครับรวมไปถึง
งานปีใหม่ที่สนามกีฬาจังหวัดระยองเพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ขอพรเนื่องในวัน
ทีมงาน คน จิตอาสานะครับจากมูลนิธิ ตากสินระยองนะครับ
สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชยี่สิบแปดธันวาคม
ก็ตอนนี้ขบวนมาแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะครับ
วันนี้เรามาดูเบื้องหลังกันนะคะ
เข้ามาในบริเวณแล้ว
ในเรื่องราวใช้เวลาเวลาเนี่ย ขอบคุณผอ.ปนกนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยคุณใต้ว่าแตะสองชั่วโมงนะ
ใช่เพราะขบวนเนี่ยเขาค่อยๆมาเมื่อกี้ไปแอบเห็นมา
ครับ
จ้ะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์รูปแบบขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้ทำอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว หลังจากที่ ขบวนนะครับองค์ที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเราชาวระยองที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย นะครับนี่คือ องค์พระพุทธอังคีรส
ใช่ค่ะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดระยองค่ะ
นะครับซึ่งจำลองมาจากพระพุทธสิหิงค์นะครับซึ่งจริงๆแล้วองค์พระพุทธสิหิงค์เนี่ยประดิษฐานอยู่ที่พระที่นั่งพุทธไส
พุทธไทยสวรรค์
พุทธไทยสวรรค์
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
ใช่ค่ะนี่เป็นแบบจำลองมานะคะ
นะครับก็มีวันนี้นะครับขบวนเนี่ยจะเห็นว่าหนึ่งก็คือมีพระพุทธอังคีรส
ค่ะ
สองนะครับหลวงปู่ทิม
โอ้
สามคือองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ
และสี่ก็คือพระคุณเจ้านะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวในส่วนของท่านผู้บริหารแล้วก็พี่ๆน้องๆชาว องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองก็จะร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
นะครับการบวงสรวงนั้นวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่าน รักษาการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง
ค่ะท่านปลัดสุรินทร์แสงทองค่ะ
นะครับรวมไปถึงคณะผู้บริหารนะครับท่านผอ.กองก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของท่านผอ.ประน้องนะครับท่านผอ.เศรษฐาบุตรหนูนะครับท่านผอ.ประนกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของทางกองพัสดุ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะคะที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกองช่าง
ครับ
ค่ะ
ครบถ้วนเลยที่มาช่วยกันเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะทุกกองเลยนะคะ
รวมไปถึงท่านผอ.บุษกรกลิ่นเลิศนะครับจากพื้นที่ตากสินระยอง
ค่ะ ค่ะ
นี่นี่องค์นี่เนี่ยนะต้องขออนุญาตแจ้งเลย
จ้ะ
นี่คือ องค์ พระพุทธอังคีรสนะครับที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจนะครับของคนระยองรวมไปถึงคหบดีต่างๆ
จ้ะ จ้ะ
ซึ่งนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดระยองในสมัยสมัยนั้น
จ้ะในสมัยที่รอและเททอง
นะครับท่านผู้ว่าดำรงสุนทรสารทูล
จ้ะ
นะครับก็ช่วงสงกรานต์พอดี
อ๋อปีไหนอะจ๊ะ
ปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับสิบแปดเมษาย
นี
นนะครับเออหนูทายดีเลยเดี๋ยวมันแหลกหลายหน่อย
่
ไม่มีใครมาถ่ายรูปวันนี้
นี่จากโรงเรียนไหนลูก
นะครับ โรงเรียนตากสินเนี่ย
ทักษิณ
นะครับสิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยแปด
โอ
นะครับก็มีการประชุมพูดคุยกันว่าโดยพันผู้ว่าราชการจังหวัดระยองในสมัยนั้น
้ จ้ะ จ้ะ
เอ๊ะเราไม่มีพระครูบานครูเมืองของจังหวัดระยองเลย
จ้ะ
นะครับก็เรียกเลยนะเรียกคหบดีเรียกผู้นำเรียกหัวหน้าส่วนมาคุยกัน
จ้ะ
ก็มีการตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะต้องเททอง
อ่า
เดี๋ยวเราจะต้องรอพระ
รอค่ะ
นะครับเป็นเนื้อสำริดแล้วก็เนื้อเงินนะครับอย่างละองค์นะครับปรากฏว่าทุกคนก็
จ้ะ
เขาเรียกว่าร่วมกันทำบุญร่วมกันบริจาค
จ้ะ
นะครับโดยก็นั่งนึกว่าเอ๊ะเราจะจำลองแบบไหน
อืม
นะครับทั้งหมดทั้งมวลการจำลองก็คือก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเราจะจำลอง นะครับเป็น จากพระที่เป็นพระพุทธังคีรสเนี่ยจำลองมาจากพระพุทธสิหิงค์
จ้ะ
นะครับก็นี่คือถ้าท่านไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติท่านจะเห็นพระองค์นี่เหมือนกันเป๊ะ
เหมือนเหมือนเหมือนกับองค์พระพุทธังคีรสของบ้านเราเลย
เหมือนเลยบางคนว่าเอ๊ะเอาจำลองมาจากเราบ้างหรือว่าไม่ทำไมเหมือนกันองค์เดียวกันไหม
จ้ะ
ต้องทำความเข้าใจว่า องค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับที่คหบดีนำโดยท่านผู้ว่าในยุคนั้นเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยแปด
จ้ะ
ก็ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างร่วมกันทำและตกลงกันครูประคุม
จ้ะนี่กำลัง
เขาใช้สัญญาณมือพอนะ
จ้ะ
เพราะว่าเราเสียงดังไงเหลืองเรื่อง <laughs> นะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับทุกท่านครับเป็นวาจาวาสาธุดังพร้อมกันเป็นสิริมงคลหนึ่งสองสามสาธุ สา
สาธุ
ธุ สาธุ อนุโมทามินะครับ ก็ชื่นใจเกินครูประกุม
จ้ะ
เห็นเนี่ยความชื่นใจเหมือนที่ครูตายบอกอะ การมาของทุกท่านอาจจะร้อนน้อย
จ้ะ
การมาของทุกท่านเนี่ยอาจจะเสียเวลาน้อย
จ้ะ
นะครับแต่การมาในครั้งนี้ท่าน จดจำอย่างหนึ่ง
ว่า
เจ็ดวันเจ็ดคืนจะมีคนมาเคารพสักการะสิ่งที่ท่านมีส่วนร่วมในครั้งนี้
ใช่แล้ว
แล้วท่านจะหาโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศลแบบนี้เนี่ยได้ยาก
ใช่แล้ว
นะครับเหตุและผลที่คุณตายใช้คำว่าได้ยากคือท่านจะทำยังไงที่ถึงจะมีคนเป็นล้านๆคนเนี่ยมากราบมาไหว้สิ่งที่ท่านนำพามา
ใช่ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เกิดในยุค สองพันห้าร้อยแปด หรือเกิดก็ไม่รู้นะ
เกือบเกิดพอดีเลยเกิดปีนั่นแต่เกิดปลายปี
เกือบเกิดเออ เราอาจจะไม่ได้อยู่ในยุคของการบริจาค
จ้ะ
นะครับในเรื่องราวของทรัพย์อันประเสริฐเพื่อล่อองค์พระพุทธอังคีรส
จ้ะ
นะครับแต่เราคือส่วนหนึ่งในการนำพามา
ใช่แล้ว
อยู่ดีๆถ้าเกิดหลดเขาพามาเขายกมาแบกกันเฉยๆคนงานแบกกันมาสองสามคน
จ้ะ
นะครับเราก็ไม่ได้รับอานิสงส์แห่งบุญนั่น
ใช่แล้ว
นะครับท่านลองนึกภาพไปตอนที่ท่านเดินมาเนี่ยท่านอธิษฐานขอพรบ้างหรือเปล่า
นั่น
ครูใต้พูดตามหลักที่เรียนมานะ
จ้ะ
นะครับว่า
ว่า
ในขณะที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สามอย่างที่มาหนึ่งคือองค์พระพุทธังคีรส
จ้ะ
สองหลวงปู่ทิมจากมูลนิธิ
สว่างพรกุศล
นะครับสามนะครับองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
จากโรงเรียนอนุบาลนานาชาติตากสินระยองจ้ะ
คณะที่เคลื่อนขบวนมาเดินมาท่านคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบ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 ตัวท่าน
จ้ะ
เทวดาฟ้าดินต่างๆจะมาอนุโมทนากันขนาดไหน
ใช่แล้ว
นั่นมากมายเอาละทุกท่านครับในช่วงนี้ครับถ้าสายพระพุทธศาสนานะครับสายพระเครื่องนี่คือหลวงปู่ทิมนะครับผู้ที่มี คุณูปการในด้านพระพุทธศาสนาในจังหวัดระยองของเราที่สุดครับองค์หลวงปู่ทิมประดิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านหนึ่งสองสามอนุโมทนาสาธุดังๆพร้อมกันสาธุ สา ธุ สา ธุสิ่งครับประดิษฐานเรียบร้อยทุกท่านครับและวันนี้เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับถือว่าเป็นวันปราบดาภิเษกนะครับ องค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพระมหากษัตริย์ในกรุงธนบุรีพระองค์เดียวนะครับใช้เวลาเจ็ดเดือนในการกอบกู้เอกราชหลังจากที่เราสูญเสีย กรุงศรีอยุธยาให้กับพม่ารามันนะครับ แล้วก็พระองค์ท่านนะครับฝ่าวงล้อมมาพร้อมทหารผู้ใจต่างๆนะครับ มาฟังทางระยองจันทบุรีนะครับรวบรวมไพร่พลนะครับแล้วก็ล่องเรือนะครับผ่าน แม่น้ำเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เข้าไปกอบกู้เอกราชจากพม่ารามันนะครับใช้เวลาเจ็ดเดือนเต็ม เพื่อนครับบรรพบุรุษของเราในจังหวัดระยองนะครับเป็นบรรพบุรุษส่วนหนึ่งที่ร่วมกับพระองค์ท่านนะครับที่จะที่ร่วมกันกอบกู้เอกราชนะครับทำให้เรามีวันนี้เกิดขึ้นตั้งสมัยยุคนะครับที่ถือกำเนิดเกิดขึ้นในความเป็นไทยนะครับไม่ว่าจะจากสุโขทัยกรุงศรีอยุธยานะครับเข้าสู่กรุงธนบุรีเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์ณปัจจุบัน นี่ เอาแล้วครับทุกท่านครับนี่คือ การอัญเชิญองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับขึ้นสู่จุดประดิษฐานที่จะนำพาคนรวมใจกันนะครับเป็นหลักแสนหลักล้านคนเนี่ยมาเพื่อเคารพสักการะมาร่วมบุญร่วมกุศลกัน วันนี้ขอบคุณนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับนำโดยท่านรักษาการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับท่านปรัชสุรินทร์ แสงทองนะครับให้ศีลให้พรทุกท่านนะครับที่มีจิตอันบริสุทธิ์
จ้ะ
นะครับ เอาละทุกท่านครับคำว่าสาธุนั้นเปล่งได้ทุกสิ่งอย่างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะสาธุแปลว่าดีแล้วใช่แล้วนะครับผ่านไปเรียบร้อยครับหนึ่งสองสามสาธุดังๆพร้อมกันสามครั้งหนึ่งสองสาม
สาธุ
สาธุ สาธุอนุโมทามินะครับท่าน นี่คือสามสิ่งครับทุกท่านครับที่เราจะรวมใจคนเป็นแสน
ใช่แล้ว
คนเป็นล้าน นะครับมาณสถานที่แห่งนี้นะครับในทุกค่ำคืนแล้วการเสียสละสำหรับเจ้าหน้าที่ถูกกอง นะครับทุกค่ำคืนทุกท่านครับ
ค่ะ
จงคว้าโอกาสนี้ในการเสียสละเวลาของท่านอย่างภาคภูมิใจ
ใช่แล้ว
เพราะท้ายที่สุดหลังจากเราเกษียณไปแล้ว หลังจากหมดหน้าที่บทบาทตรงนี้แล้วหรือไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้ว
ใช่ค่ะ
โอกาสแห่งบุญกุศลที่ท่านจะสร้างมหากุศลให้กับชีวิตตัวเองไม่มีอีกแล้ว
ใช่จ้ะ
นะครับถึงตรงนี้นะไม่มีอีกแล้วคือตรงนี้นะ
ตรงตรงจุดนี้จุดที่เราทำที่สักการะบูชาในช่วงงานวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและงานกาชาดจังหวัดระยอง
ไม่ว่าจะทำหน้าที่ในการถือถูก
จ้ะ
ไม่ว่าจะทำหน้าที่ในการเก็บถูกไม่ว่าจะทำหน้าที่ขับรถเข้าไปส่งเครื่องสักการะ
จ้ะ
นะครับส่งเครื่องซื้อเครื่องสักการะ
จ้ะ
ไม่ว่าจะทำหน้าที่ส่วนใดไม่เว้นแม้แต่พลขับในการเก็บขยะทุกคนมีส่วนร่วมในอานิสงส์แห่งบุญหมดครูบกุ้ง
ใช่ ใช่แล้ว
น่าชื่นใจมากและเดี๋ยวเดี๋ยวพอกลางคืนนะว่าเรามาถวายเสียงกันตลอดเนี่ย
ใช่แล้วจ้ะ
จะเห็นเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองถูกกอง
จ้ะ
นะครับมารวมด้วยช่วยกันโดยจิตแห่งศรัทธาแห่งบุญกุศล
ใช่แล้วมาประจำอยู่ด้านหน้าทุกคืนเลยทุกค่ำคืนแล้วก็เวียนกันมา
มันน่าชื่นใจนะ นะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนั่นนะครับทุกท่านครับ
เรียบ ค่ะ
ก็จะเข้าสู่ช่วงของการ เคารพสักการะนะครับโดยถวายเครื่องสักการะต่างๆนะครับครับ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการเคารพสักการะนะครับทราบว่าท่านอาจารย์มาแจ้งว่า จะมีการรำนะครับ อาศิรวาทนะครับจากน้องๆโรงเรียนมัธยมตากสินกรอันดับแรก นะครับ
พระปราบดา มา ในธานี โอบอ้อมเอื้ออารีพระทรงมี เมตตา ตากสินเอ่ยตากสินกษัตราพระปราบดา มา ในธานี โอบอ้อมเอื้ออารี พระทรงมี เมตตา ทรงพระ นพดล บารมีล้น ธนา กรุงทนกองฟ้า นำพา ความเจริญเปลี่ยนกรุงกรุงสมัย นำไทยก้าวเดิน สยามเกรียงไกร สรรเสริญทั่วกัน นิรทุกข์ผ่านพ้นเราปวงชน บูชา พระเกียรติทรงลา นำพา ความเจริญเปลี่ยนกรุงกรุงสมัย นำไทยก้าวเดิน สยามเกรียงไกร สรรเสริญทั่วกัน พระเกียรติลือสนั่นทั่วฟ้า แดนไทย นำชาติยิ่งเจริญหา ใด เสมือน รำลึกพระคุณรำลึกพระคุณเถิดเอ่ยเฮ เฮ เฮ
ของขวัญให้กับเด็กๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวท่านบริหารเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกับเด็กๆสักหน่อยหนึ่งอ่ะมอบของขวัญนะครับโดยท่านปลัดสุรินทร์
อ่า ค่ะ แสงทองค่ะ
นะครับ
ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองค่ะรักษาการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองค่ะ
ผู้ได้จำได้เลยเวทีรับฟังความเห็นเนี่ย ท่านปลัดมีข้อมูลแบบโอ้โหทั้งประเทศเลยนะถึงมากผู้ได้นี่ถึงความ ข้อมูลในเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นจำนวนประชากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัด
จ้ะ
ท่านมีข้อมูลแน่นจริง
อืม ค่ะ
ปลูกทีเดียวเลย
จ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านรองปลัดนะครับท่านหัวหน้าหัวหน้าสำนักนะครับ
ค่ะท่าน
ท่านผอ.กองถูกกองนะครับ
ค่ะท่านผอ.สำนักด้วยค่ะเชิญท่านผอ.
แล้วก็
สำนักยุทธนะคะผอ.กองช่างผอ.กองการศึกษาค่ะผอ.กองคลังผอ.กองพัสดุ
ถ่ายรูปรวมกันนะ
ผอ. กองทรัพยากรค่ะ
ขออนุญาตแป๊บเดียวคุณครูประทุม
ค่ะ
น้องที่เป็นครูฝึกสอนขออภัยคุณครูผู้ฝึกสอนเด็กหลักของที่เหลือหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญคุณครูด้วยค่ะ
เรียนเชิญครับ
ท่านอาจารย์ค่ะ
ท่านผอเชิญครับท่าน
ท่านผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะเรียน
ตัวตรง เดี๋ยวหนูเอารูปภาพนี้นะครับใส่ไปใน portfolio แห่งชีวิตของหนู
ใช่แล้วจ้ะ
ครั้งหนึ่งนะครับได้ทำหน้าที่ของเยาวชน
ค่ะ
คนไทยนะครับ ต่อหน้า เรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและเป็นงานประจำจังหวัดที่ทุกคนรอคอย
ใช่แล้ว เป็นเกียรติแก่ตัวน้องเองและครอบครัวด้วย
ใครได้ทำทำหน้าที่ไม่ว่าหน้าที่ใดก็ตามนะครับไปถือว่าเป็นเกียรติทั้งสิ้นนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเด็กๆเลยครับปรบมือดังๆให้กับเด็กๆคณะคุณครูผู้ฝึกสอนท่านผู้บริหารด้วยนะครับทุกท่านครับหัวหน้าส่วนอยู่บริเวณนี้ได้เลยนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองทุกท่านนะครับ
ค่ะทุกกองฝ่ายเลยค่ะเชิญเลยค่ะทุกสำนักค่ะ
บริเวณนี้ได้เลยครับ